สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมไปเจอข่าวนะครับตอนนี้ทางไทยก็ได้เอามาออกแล้วนะครับแต่ทางเขมรเนี่ยโอ้โหแทบจะทุกสื่อเลยนะครับได้มีการสื่อสารออกมาเหมือนจะดีด้าดีใจกันใหญ่นะครับว่า นายกรัฐมนตรีนะครับของมาเลเซียเนี่ยได้ยื่นจมูกเข้ามาอีกแล้วนะครับเขาบอกว่านะครับได้โทรหาทั้งนายกรัฐมนตรีของไทยแล้วก็นายกรัฐมนตรีของเขมรนะครับว่าจะเป็นกาวใจให้กับทั้งคู่อีกนะครับเหมือนว่าถ้าทั้งคู่ต้องการคุยกันหรือตกลงเรื่องอะไรกันเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารของทั้งสองฝ่ายนะครับจะมีการเซ็นสัญญาไม่เซ็นอะไรเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีก็ได้นะ ผมมองว่าหยุดเถอะนะณเวลานี้มันร้อนนะครับ มันร้อนมากเหล็กร้อนๆแบบนี้มันไม่ควรนะครับเอาน้ำเนี่ยเข้าไปใส่เพราะน้ำมันจะแห้งเหือดทันทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาเลเซียต้องหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรนะเพราะว่าตอนนี้มีทั้งมาเลเซียแล้วก็ทางจีนนะครับโฆษกรัฐบาลของจีนเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าให้ยับยั้งชั่งใจใจเย็นๆกันทั้งคู่ไม่งั้นเดี๋ยวจะสูญเสียกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวนี้นะครับมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจและผมก็ยังมีในเรื่องของคลิปเสียงนะครับที่ทางเขมรเนี่ยนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารนะครับใครสักคนหนึ่งเนี่ยได้ออกคำสั่งวางทุ่นระเบิดที่ไทยด้วยคลิปนั้นยังไม่ระบุนะครับว่าจริงแท้แน่ใจได้ยังไงอันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นการดักฟังของกองทัพมาได้นะครับเดี๋ยวก็เราไปฟังกันนะครับว่ารายละเอียดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เรามาดูเรื่องแรกของนายกมาเลเซียนะครับเขาบอกว่ามาเลเซียได้ยืนยันบทบาทผู้ประสานงานสันติภาพในความตึงเครียดบริเวณชายแดนกับไทยและกัมพูชานะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียดาโตศรีอันวาอิบราฮิมนะครับกล่าวเมื่อค่ำวันนี้ก็คือวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ท่านบอกว่าท่านได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตและก็นายกรัฐมนตรีไทยอนุทินชาญวีรกูลเพื่อหารือเกี่ยวกับความพยายามในการรักษาสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่ภายหลังเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนกัมพูชาและไทยเมื่อเร็วๆนี้ ในถ้อยแถลงนะครับของสื่อสังคมออนไลน์นายอันวาอิบราฮิมเนี่ยทั้งนายฮุนมาเน็ตและก็นายอนุทินได้ให้ข้อเสนอในเชิงบวกและก็ยืนยันความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติโดยสอดคล้องกับความเข้าใจที่ระบุในข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ซึ่ง ลงนามเมื่อเดือนที่แล้วนายอันวากล่าวว่าผมขอย้ำจุดยืนของมาเลเซียว่ามิตรภาพและการหยุดยิงระหว่างของทั้งสองประเทศจะต้องได้รับการเสริมสร้างให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นตามข้อตกลงที่ได้ทำเอาไว้ที่กัวลาลัมเปอร์พร้อมเสริมว่ามาเลเซียยังคงพร้อมที่จะสานต่อบทบาทของเราในฐานะผู้ประสานงานในการวางแผนเส้นทางสู่สันติภาพนี้ท่านกล่าวเพิ่มเติมว่าผู้นำกัมพูชาและไทยได้แสดงความชื่นชมต่อจุดยืนของมาเลเซียและก็ตระหนักถึงความรับผิดชอบที่มาเลเซียแบกรับไม่เพียงแต่ในฐานะประธานอาเซียนเท่านั้นแต่ยังในฐานะมิตรประเทศและก็เพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดซึ่งมุ่งมั่นต่อสันติภาพในภูมิภาคนะครับถ้อยแถลงของนายอันวามีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์บริเวณชายแดนเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทำให้พลเรือนบาดเจ็บหลายรายแล้วก็สถานการณ์ดังกล่าวได้สร้างความกังวลในภูมิภาคและกระตุ้นให้เกิดการเรียกร้องให้มีการยับยั้งชั่งใจและก็การเจรจาร่วมกันอีกครั้งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศแสดงความมุ่งมั่นและความกล้าหาญที่จำเป็นต่อการฟื้นฟูเสถียรภาพตามแนวชายแดนโดยเน้นย้ำว่าสันติภาพที่ยั่งยืนและความปลอดภัยของประชาชนต้องเป็นเป้าหมายสูงสุดมาเลเซียมีบทบาทสำคัญในการอำนวยความสะดวกในการเจรจาระหว่างกัมพูชาและไทยนับตั้งแต่มีการไกล่เกลี่ยข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์เมื่อปลายเดือนตุลาคมภายใต้กรอบความร่วมมือ ระหว่างภูมิภาคและก็การป้องกันความขัดแย้งของอาเซียนนะครับอันนี้เป็นข่าวก็เป็นทางกัมพูชานะครับที่เอามาลงไว้แล้วก็มาเลเซียเนี่ยเขายืนยันว่าจะเป็นผู้ที่ประสานงานก็คือเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยกันเจรจาให้ได้อีกรอบหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วตอนนี้นะครับมันยังร้อนๆอยู่เนี่ยอย่าพึ่งเลยนะฮะ นะไม่ว่าชาติไหนก็ตามแต่ณเวลานี้เนี่ยไม่ควรที่จะเข้ามาพูดคุยในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันยังร้อนเกินไปมันยังไม่สางนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรที่จะอยู่นิ่งๆดูสถานการณ์กันไปก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับใครที่ไม่เผชิญอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยมันไม่รู้หรอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรบ้างนะทีนี้นะครับ มันมีเสียงมันมีคลิปเสียงนะครับที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเพื่อนๆครับอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจสักนิดนึงว่าอันนี้เนี่ย เรายังไม่มีการตรวจสอบอย่างแน่ชัดว่ามันเป็น คลิปเสียงจริงนะครับคลิปเสียงหลอกหรือว่าเป็นเรื่องหลอกลวงหรืออะไรอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญหรือเปล่าเหมือนอย่าง มีข่าวของคลิปเสียงของไอ้บอยนะครับที่มันเอาโทรศัพท์ไปซ่อม อันนี้เขาว่ากันว่านะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมแล้วมันก็พูดเสียหายหายนะครับพอดีว่า ทางร้านโทรศัพท์เนี่ยมันดึงข้อมูลออกมาเนี่ยเจอว่ามีคลิปเสียงที่บอกว่าไอ้บอยเนี่ยด่าฮุนมาเน็ตเสด็จพ่อของมันเองนะครับในเรื่องของการเยียวยาทหารตายอะไรสักอย่างเนี่ยเยอะแยะมากมายผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังดู ไม่ชัดเจนนะผมก็เลยยังไม่เอามานำเสนอนะแต่พูดเกริ่นๆให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนว่ามันมีคลิปเสียงแบบนี้ออกมาซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่า AI เนี่ยมันสามารถทั้งสร้างวิดีโอสร้างคลิปเสียงนะครับแล้วก็เลียนแบบเสียงเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะไม่ตัดสินตรงนั้นนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับต่อให้เป็นหน่วยงานทางภาครัฐของไทยเนี่ยออกมาแต่ก็มันไม่ได้หมายความว่าเรานั้นเนี่ยจะตกลงปรงใจว่านี่คือคลิปเสียงจริงจนกว่าจะได้รับการยืนยันอย่างถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงนะครับพร้อมกับการแปลภาษามาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นฝั่งทางกัมพูชาเนี่ยน่าจะเป็นนายพลนายพันในกองแม่ทัพอะไรต่างๆเนี่ยมีการออกคำสั่งนะครับให้มีการวางทุ่นระเบิดนะครับให้ไทยนั้นมาเหยียบนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
និងលោកមេបញ្ជាការកងវិស្វកម្មកងពលធំលេខ3ដឹកនាំកម្លាំងចំនួន20នាក់ដាក់មីនប្រភេទ PMN លេខ2 PMN2 ចំនួន27មីន WA 19839។
เอาละครับเพื่อนๆนั่นก็คือข่าวความเคลื่อนไหวนะเวลานี้จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะครับแต่ผมพยายามคัดกรองในส่วนที่เร่งด่วนออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาเฝ้าดูนะครับมาเลเซียก็ขยับแล้วจีนก็ขยับแล้วสหรัฐอเมริกาขยับมาหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทางทรัมป์นะแต่ว่าเป็นตัวแทนของทางภาครัฐของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดคุยนะครับในส่วนนี้หรือว่าแสดงความคิดเห็นในส่วนนี้ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ต้องรอนะครับเพราะว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยได้เดินทางติดตามนะครับ ในหลวงของเราเนี่ยไปที่ประเทศจีนอยู่นะครับอาจจะไปคุยเรื่องการค้าการขายหรือว่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยณเวลานี้เราต้องคอยดูว่าจะมีเรื่องอะไรจากเขมรนะเพราะว่าตอนนี้ผู้นำของเราทั้งสองท่านนะครับได้เดินทางออกนอกประเทศเนี่ยเขมรอาจจะมีเรื่องราวอะไรเด็ดๆดีๆนะครับที่จะเอามาทำร้ายไทยอีกหรือเปล่าตอนนี้เห็นว่ารอยเตอร์ก็ออกข่าวเข้าข้างไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในคลิปหน้าว่ารอยเตอร์พูดหรือรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ผมก็พยายามรวบรวมอะไรต่างๆเนี่ยมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรที่ดูแล้วน่าสนใจผมจะเอามาหยิบยกให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันต่อเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหากมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมเอามานำเสนอด้วยสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ